เฮ้อฟาร์มมาตั้งนานแล้ว แล้วก็น้อย Robux ก็ไม่มี ทำไงดีนะ เอ๊ะนั่นใครยืนเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้า สวัสดีเจ้าหนุ่มน้อย มีอะไรให้ช่วยงั้นเหรอ จะทำยังไงให้มี Robux เยอะ แล้วเลเวลเทพๆเหมือนนายล่ะ โอ้ ง่ายๆ ก็แค่ใช้ร้านบริการ Easy Q Shop X ไงล่ะ Easy Q Shop X ร้านบริการเติม Robux rate 5-9 รับฟาร์ม Blox Fruits รับกดผล Blox Fruits และ game pass Blox Fruits และรับกดเพชร All Star ราคาถูก ทุกอย่างราคาถูกมากๆใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Da_MUSHROOM นะครับผมคือตอนนี้เสียงแหบมากนะฮะ สงสารตัวเองว่ะ ก็คือวันนี้นะครับผม เราจะมาเล่น The Mimic นะฮะผมหรือว่าเป็นเกมผีที่โคตรน่ากลัวเลย แล้วคือผมยิ่งเสียงแหบอยู่ผมไม่มีเสียงกรี๊ดแน่เลยวะนั่นแหละครับผมก็นะ วันนี้เราจะมาเล่น The Mimic นั่นเอง อย่าไปคิดอะไรมากเลย Game Pass ก็ donation เฉยๆนะครับ ครับ ถ้าใครอยากเห็นผมกรี๊ดถ้าใครอยากเห็นผมกลัวก็ดูคลิปนี้แหละครับผม คุณจะถูกสนองตัณหาเองนะ โอ้ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมเราก็เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้The Mimic ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะฮะเพราะจะเล่นคนเดียวผมตายแน่ผมเลยมาเล่นกับเพื่อนผมอีก3คนนะครับผม นั่นก็คือนี่นะครับผมคนแรกนะครับผม Over 6V หน้าตาตัวละครตูดมากนะครับหรือว่า Nathan Boys นั่นเอง คนที่2นะครับ Simulator Naruto นะครับผมหรือว่า Simulator Casto นั่นแหละครับผมส่วนคนที่3หน้าตูดกว่าเดิมนะครับผมก็คือกระชามินี่นั่นเองนะครับ3คนนี้นั่นแหละครับผมที่เราจะมาอัดคลิปด้วยกันนะฮะก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า Fuck you มัน
เออ
meme man กับ meme girl
เอา
chapter
ตอนนี้ chapter
ไป
1
2
chapter 1
เดี๋ยว
หนึ่ง
อะ
ไอจะโหอะไรอ่ะทำไมเป็น first person ไหนแย่มากเลยอ่ะ
chapter 1อะ
ไอโยไอ โยปิด
Press F for flashlight shift to run
volume ละ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
I think เราควรจะปิดเป็นแค่หนึ่ง
ปิด volume แล้วอ่ะ
ก็ปิดเป็นหนึ่ง
เ
ปิด
แล้วไง
ปิดไฟ
volume เป็นหนึ่ง
มินนี่อยู่น่ากลัวมากเลยแบบหันมาอยู่ดีโซฟาไลท์ตึง
เออ hello there ไอปิดไอ
น่าเกลียด
เพื่อนมันเสียงดังมากเลยอะ
โอ้ god เกมเสียงดังเกมแล้วมันมีแบบเสียงแบบปึ้ง
ไปปิดเสียง
คือวินนี่โผล่จากความมืดอ่ะ
อ๋อทางนี้เข้าไม่ได้นะ
ก็อยู่ไม่ได้ไฟจะ ฉายแค่มุมเรามุมเดียวอะ
เพราะ you ไม่เปิด flashlight กันเหรอ
ใช่ไม่มันถ่ายแค่ในแบบกล้องเราแค่นั้น
You ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง you ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวนะ กดชิปวิ่งได้กดชิปวิ่ง
อ้าวแล้วจะ Mimic โผล่เมื่อไหร่อะ
ไม่ไม่ใช่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวยูก็รู้วินนี่
Mimic โผล่เมื่อไหร่อะ
อยู่ไปผิดฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ เราควรไม่เข้าโรงเรียน
นะพวกยู
โผล่
เราไม่ควรจะเข้าโรงเรียนมาด้วย
The Mimic โผล่เมื่อไหร่ อะ
I have a bad feeling about this.
ไอเมนโอ้วินนี่น่ากลัวมาก
ไม่มันเป็นเกมผีญี่ปุ่นอะมันมีผีญี่ปุ่น
อัน อัน The Mimic โผล่เมื่อไหร่อะ
ตึง กลางกลางเกม
ว่าอยู่ทำไมชื่อคุณ เอ็มอ๋อว่าอยู่ทำไมคุณ
เร็วรีบร้อนค่อยๆเดินกันมาเป็นหมู่คณะนะเด็กดี
ไอชอบผีญี่ปุ่นอะไม่รู้
เกลียดวินนี่ที่สุดแล้วเนี่ย น่ากลัว
อะไรไอผิดโต
เบอร์ทางเดินอยู่ไหนวะ
ตัวละครเนี่ยออกจะสวยจะตาย
วิ่งแล้วแบบน่ากลัว
อาจจะไม่มองไปหามิด
ไอเดซี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คือไอคือผีตัวไหน
เมื่อกี้ตัวขาวๆตัวอะไรวะ
ดื้อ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 นาธานนาธานนาธานมันคือ
เออเบคอนแฮร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
นาธาน
bacon hair I have a
อะไรนี่เหรอ
เออตรงนี้มี
bad feeling about this.
ตรงนี้เปิดเสียงได้นะ เสียงจะดังหน่อย
นั่นไอก็ไม่เปิดเพราะว่าในแม็กไอแค่อยู่ข้างนอกก็ดังแล้ว
เดินใครนำใครนำนาริยูนำไปเลย
โอ้ what is that ไปเลยเรา
ไอ้นำ
ไปกันสองคนไป
ไอ้นำได้เพราะไอ้ดูจบแล้วอะ
I ก็ดูจบแล้วแต่ I กลัว ไม่ได้อยู่หลัง I ไม่อยากอยู่หลัง
ไหนวะยุดกลัวขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยกลัว
มีความรู้สึกว่าเราไม่ควรวิ่งอะเพราะถ้าเราวิ่งผีอาจจะได้ยิน
นี่แล้วตรงนี้ก็จะมี
footstep เราแล้วพอมันได้ยิน footstep เราก็จะตาย
We need key.
มันเป็น
เท่าที่ไอดูมาแล้วเราไม่ควรวิ่งเลยอะ
We need Oh, Sova Sova from Valorant. Oh, very good game.
แมวเซียไอคิดว่าในถุงขยะนั้นต้องมี dead body อย่างแน่นอน
ว่าโรเลน
Smell bad.
แต่เราควรจะรีบไปนะจ๊ะ
Cherry Blossom Bloody upon the arrival of the William Upton หรอ
เกมตามหาเพื่อนแต่สุดท้ายกลับไปอยู่โลกมิติอื่น Very good ชื่อเกม เอ๊ะ มันสว่างนะนะ เริ่มสว่างแล้ว เริ่มเช้า
เชี่ย
เอ็นมีเมื่อเช้ามัน
โชโย
ถุงแปลว่าไอเดาเลยว่าไอ
เลวาชีส
Key
ยี
found the key
บูชา
ยี
บอกเลยในถุงขยะน่าจะเป็น
รัสเซียแล้ว
dead body อะไอเดาเลยถ้ามัน
ไอตกใจอยู่อะ
แมวอะ
บูชารัสเซีย แมน
I will be your nightmare forever and ever
มันมีเปลี่ยนตัวละครตรงนั้น
ไอดูมาแล้วเขาบอกว่าคนที่เกิดประมาณเมษา ตายเป็นคนแรกเลยคนเล่นเกมผีอะ
เปิดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เปิดตรงไหนอะทาน
พวกยูหายไปไหน
เอาไปทางนู้นฝั่งนู้น
นี่ไงเล่นเล่นน้ำกันอ้าวไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ไม่อาจ
บอกว่า go back to the gym
จะเปิดฝั่งนู้นอาจจะเปิดฝั่งนู้น
go back to the gym อะ you คิดว่าอะไรล่ะ go back to the gym
ฝั่งนี้แน่เลยตรงเนี้ย
เฮ้ยมีผีตามหลังเรามาแล้วนั่นน่ะ
น้ำมันทาน
ไหนไม่เห็นมีเลย เฮ้ย
มันวิ่งมา
อยู่ไหนอะเนี่ย
มันวิ่งมาแล้วอยู่ต้องคลิกไว้มัน
อ๋อเห็นอยู่
ไม่น่าใช่ตรงนั้นนะ
อุ้ยเชี่ยตัวเชี่ย
แป๊บนึง
ไม่เมื่อกี้คือปุ่ม W I หลุด
เรา
I วิ่งไม่ได้
ติดลิขสิทธิ์แน่ปั๊ม
Very bad song
ไม่รู้เหมือนกัน
ยูเปิดเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็น่าจะไม่ติดหรอกมั้ง
ตรงเนี้ยเหรอ
ไม่กลับไปที่
ไม่ใช่
เออ
จิมเลยไหมอะ
กลับแปดจิมกัน
อยาก
เออไม่เป็นไร
ไม่
กลับมาเล่น
ไม่เป็นไร
เป็นไรหรอก
ใหม่
ต่อตรงนี้นะต่อตรงนี้แหละ
เราเปลี่ยนเกมไปดีไหมเพราะรู้สึกว่า เอาไปเกมนั้นดีกว่าเกมที่น่ากลัวมากๆอ่ะอันนั้นน่าจะได้อยู่
แต่ใส่ล่ำไม่เอา
ไม่อยากเล่นอันนี้ใหม่น่าเบื่อไปเล่นนั้นเลยจะได้
ไม่ก็ต่ออยู่ตรงนี้ไง
น่ากลัวจะตาย
พวกอยู่ไม่กลัวกันเลยเหรอวะโอ้โห
อะไร
นี่ไงพัซโซแรก
นี่ไง puzzle แรกของเรา
แล้วโดน jump scare ตายปะวะ
ไอ้ผีเวรนี่ไง ถ่ายรูปไปก่อนเลย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ก่อนใครอยากเข้าก่อน
แค่
เข้าไป
ใครอยากเข้าก่อน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงเลี้ยวซ้ายขึ้น
มินนี่เข้าก่อนเข้าก่อนเลย
ไม่ได้อยู่ดู map ยังอยู่ต้องถ่ายรูปแล้วก็
เร็ว
ไปตาม map นะเว้ย
ไม่มี map อ่ะ you พาไปดิ
ไอ้ปันยูนำอ่ะ
you มี map อ่ะ
โอเคก็ได้วะ
เออปันไหนยูน
ไปกัน
ไป
อ่าน
พวก you ไปพวก you มากันด้วยดิ <laughs> จะแอบอะไรกันเนี่ย
มามามาปั้นนำเลย ปั้นนำเลย
ไม่ได้หรอกปันถ้าเขาไม่อยากไปก็ช่างมันเถอะไปยูได้เพราะถ้ายูผีขนาดนั้นอะ มันคงไม่มีผีหรอกไหม
Fuck ไม่มีผีอะไรด่านนี้นี่แหละมีผี
เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรไป
ให้ปั้นนำ
แป๊บนึงนะ
ใครสักคนหนึ่งต้องดูหลังทานกับนาลึดูหลัง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทานกับนาลึดูหลังทานกับนาลึดูหลัง
ไม่ ยูดูหลัง
ใครสักคนหนึ่งต้องดูหลัง ผีส่วนใหญ่มันชอบโผล่หลัง
ไม่ทัน
ใครเดินไปก่อนใครเดินไปก่อน
Run.
อู้ วิ่ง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 กลับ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 
ต่อไหม
ไปใหม่ไหม
หัวใจจะวาย
ไปใหม่ไหม
แต่ว่าคราวนี้ค่อยๆเดินอ่ะผีน่าจะแบบอยู่แถวๆนี้แหละ
หัวใจจะวาย
I shouldn't go.
มันหายไปปะ
I shouldn't play this game.
ผีมันหาย ไปไหม ผีมันหายไปปะ
I should have pressed
ผีมันหายไปหรือยัง
ESC L Enter
เหมือนจะหายไปแล้วนะ
โอเค
หายไปยัง
ใครก็ได้เดินเดินไปหน่อย <laughs> เดินไปหน่อย เลี้ยวซ้ายมาทางนี้
จะผลักไอเลยนักหนาเลยก็ตายหรอก
ทางนี้
ทำไมเขาชอบใช้คอไลท์กันเนี่ย
นี่ไง เจอแล้ว
อุ้ยไอโดนจับแกเนี่ย
เอาแปลว่าอยู่ตายดินะหรือ
ใช่
โอ้แซนนา
โอเคอยู่น่าจะเกิดใหม่มั้ง
โอ้ไอต้อง
ตะลึ
กลัวปะ
มาเดินใหม่เลย
มันมาหลังไง
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเรากลับไปพาใหม่
มาหลังเลย
ไปกันเก็บ key กันได้แล้วใช่ไหม
อ่า ยัง
เก็บ key มาแล้วก็วิ่งเลย
โอ้
วิ่งกลับทางเดิม
ไอพวกผีหน้าตูด
เดี๋ยวพวกยูอยู่ไหนอะยูจะทิ้งไว้
เดี๋ยวไปรับยูอยู่ตรงนั้นก่อน
ไอผีหน้าตูดเลย
นาลึ นาลึ อยู่ด่านอยู่บ้านด่านบ้านปะ
ไออยู่นี่เนี่ย
ฮัลโหล
เออเดินมาเดินมา
ไอหล่อนเทเลทับบี้อ่ะ
โอเค
หน้ามันสุดตูด
เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งไปทางเราจะวิ่งไปหา
ได้ยัง
แสดงว่าเมื่อกี้มันมาข้างหลังตามติดตูดเราอยู่
ประตูนะ เออ
ดูข้างหลังให้หน่อย
เราจะวิ่งไปประตูนะ
วิ่งมาได้เหรอ
แล้ววิ่งไอ้ก็
ที่ไปหาประตูไม่มีผีหรือไงคะ
เดินเดิน เดินดูหลังอยู่ตลอด เอาไม่ลอยกันเลย
ก็เดินมาเดินมาทานอยู่ไหนเนี่ยเดินมา แป๊บนึงนะ ทางนี้
แต่รู้สึกว่ามัน เอาหลังเลย
ขึ้นมา
ไป
ฝั่งนี้แล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้โอ้ my god พึ่ง
ระวังหลังด้วยนะเพื่อน
ไหนไม่มีอะไร
นี้ ขึ้นมาเลี้ยวซ้าย แล้วยูก็จะเจอทางออกทางออกสวยงาม
เจอแล้ว
โอ้
ไอ้คือเล่นเสร็จแล้วเหรอ
ง่ายง่าย ง่ายง่าย What the mimic the mimic
ใจวาย
ใค
ไอ้คือเล่นเสร็จแล้วเหรอ
รจะเดินไปก่อนใครจะเดินไปก่อน โอ้
เอา
โอ้ chapter 1 2โอ้ my forgot my forgot
อันอยู่อัดยังอ่ะ
อัดแล้วอัดแล้วอัดจ้ะ
ตัว เลย
โอ้ก็ว่าแต่เฮล
หัวใจจะวาย
ใครจะเดินใครจะนำ ใครจะนำ
มินี่เลย
ตรงนี้บันโจอะบันจำได้เปล่า
มินี่เลยมินี่อวตารตัวสุดผีน่าจะกลัว
ใช่ใช่ ผีกลัวมินนี่แน่
เออไปเลยพี่ดิ
ไหนวะผี
หรือกูจะเจอผู้หญิงเล่นบันโจตึ้ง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 
ผู้อยู่ดูไอนะไอสูงมากไอนะ
แล้ว อะไร
วิ่งถอยหลัง
ไอนะพวกอยู่ไอน้ำละ
วิ่งถอยหลัง
เรื่องพาเราโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันวิ่งนะ
ผีบันโจปึ้ง ตึ้งตึ้ง
ดู what's up fam
เราต้องวิ่งหาผีเว้ยเราจะได้ไม่กลัวผี ไม่กลัวก็แย่เลยเวน
เฮ้ยไอผีเวนอยู่ไหนวะมาหากูดิ
ผีเวน 1-1วะ
ไอเดีย
เราจะเจอ farmer
Talk to the farmer farmer อยู่ไหนวะ
ตกใจต้นไม้นึกว่า
Farmer from Minecraft
เอ้าทางไหนหมดอ่ะอ๋อไม่รอ
เจอต้นไม้นึกว่า
Haven't seen you around before ฉันไม่เคยเห็นแกอยู่ที่นี่มาก่อนเลย
Farmer
นะ
Farmer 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 hello there
Well, please be careful around here. My brother recently went
you around before
into the city. He hasn't been back since.
yeah go be careful around here my brother
ระวังแถวนี้ด้วยนะ พี่ของฉันไปในเมือง
พี่เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยนะ
อ้าวมันคือบิว
พี่ตายไปแล้วไอคิดว่าไอเห็นพี่อยู่ตายไปแล้ว
เอาตายแล้ว
เออใช่เขาตาย
Maybe it's already too late.
แล้ว
You mean it's already too late?
ตาย
ฉันคิดว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแหละเขาน่าจะฟังพวกเรากำลังคุยกันอยู่
ไม่ ไปอ่านอีกรอบนึงอ่ะ เผลอไปอ่านอีกรอบนึงพูดยูลอยก่อนไอไปเหอะอ่านอีกรอบนึง
ถ้าคุณเห็นแล้ว
ไปเลยไปเลย
หนีวิน
มันกำลังไป
ลอยก่อนแป๊บนึงไอเผลออ่าน
มันคือมันสายไปแล้วถ้าคุณเห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว
ไม่แต่บอกเลยเออแต่ตอนที่เราเดินไปอ่ะเราจะเห็น
สายไปแล้วนี่เข้าใจ
พวกรูปปั้น
ไม่ยอมไม่
ขึ้นมา
มันตายแล้ว
ไอออก
ต้องเอากุญแจด้วยขึ้นมาเอากุญแจด้วย
มันอยู่หายไปไหนเนี่ย
เรื่องอยู่รอยก่อน
เปล่าแค่ขึ้นชั้นสองเฉยๆ
รอปันอยู่
เวท ไอรู้สึกดีกับใจ
ขึ้นชั้นสองไปเอากุญแจเฉยๆ ถ้าอยู่ออกมาแล้วอยู่เลี้ยวซ้ายมา
โอเค ไปต่อตรงไหนอะ
ไม่เป็นไรมีกุญแจแล้วแหละ
อยู่
ได้แล้ว
เอาโอเคโอเค
อยู่ไหน
อยู่ต้องขึ้นไปชั้นสองอะ
ได้
ไป
พันมีแล้วไม่ใช่หรอ
กุญแจแล้ว
มีแล้วไปกันไปกัน
อะไร ตรงนี้มีผีไหมเอ้ยเตรียมตัวพร้อม
ไม่รู้
ไม่มีแค่หุ่น
ตรงนี้มีรูปปั้นอะ
รูปปั้นนิดหนึ่ง
Explore the cave ไอคิดว่าต้องมีผีแน่นอน
ไม่รู้รูปปั้นมันมีผีรูปปั้นจะมีผีโผล่มาหรือเปล่า ไอเกียรด่านลิฟต์สุดละ
บ้านส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแบบ
รูปปั้นตูดตูด
ไฟเปล่าผีหน้าตูส ตุรสะพาน
ตี
ผีตื่นวิ่งไล่ตาม
ไอคิดว่าผีนะ โอ้
อันนี้คืออะไรอะ
โอ้ โอ้ what the
นั่นไงข้างหน้าเราเนี่ย
ดอกไม้เหรอ
ได้ไอ้ปัน
ไหน
ดอกไม้ไอ้ปัน
ใครนำ
โอ้
ไอตกใจ
มินนี่อยู่นำมินนี่อยู่นำ
โอ้ โอ้
มินี่จะนำไหมถ้านำให้ 20
นั่นมันหุ่น รูปปั้นไอ้พวก
เออ
เอา
ตูด
บ้านใช่ไหม
น้ำมันหุ่น บรวยจะสหุ่น
God dude ได้ตายไอ it's your fault
เป็นยังไงเพื่อนๆ
เราต้องไปทางนั้นเหรอ
เขาตาย
โอ้ my
อ้าวเพื่อนนายตาย
แล้ว
god เสียงตูด
แล้วเหรอ
ต้องไปทางไหนอะ
จริงๆเลย
ทางไหนอะ
เปล่าแค่เข้ามาเฉยมินนี่อยู่ไหนน่ะ
ท่านบีแลนทูเมอร์เขาตายแล้ว
เออพวกยูไปไหนกันนะ ไป where you guys เอาหวัดดีหวัดดีไออยู่กับราธานอะ
มา ไปต่อนาล่วงมานาล่วงมา นาล่วงมา
แป๊บนึง
อยู่ในนั้นเหรอหรือว่าอะไร
หรือหยุดเหยียบศพดิ
อยู่แย่มากอยู่ไม่ให้เกียรติเขาเลยอะ
ท่านบีแลนทูเมอร์เขาตายแล้ว
เหยียบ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 
อยู่ในนั้นเหรอ
ปัน
อุ้ยเชี่ย
หรือว่าอะไร
ไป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 ต่อต่อต่อ
มินี่จำสแกร์ไอ
ไม่นี่ ไอ้ดุ้งอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
แป๊บนึงนะ
หน้าอยู่
ใช้เหมือนกัน
เออเหมือนกัน
ไฟหลังแป๊บนึงปัน
ก็ใจหมดเลย
ไฟหลังบ้านไอมันไม่ได้เปิดไม่ใช่ พี่ไอว่าตัวนั้นตัวจริงอะ โอ้ตัวไม่
อุ้ยเชี่ยนี่ไงเรียบร้อยหายไปหนึ่ง
Hello there เออไอว่าเดินอ้อมเดินอ้อมเดิน
ฆ่ากูดิ
โอ้ my god
เออ
โง่
ไอต้องวิ่งใหม่หมดเลย
รอปันดีไหมเอ้ยหรือเราจะวิ่งเลย
รอไอเถอะ
รอปันรอปัน
โอเค
ทานยูมีแล้วใช่ไหม
แต่ทุกคนไปเหยียบศพเล่นก่อนไหม
อะ
ยูมีกุญแจแล้วใช่ไหม
มีอะไร อ่ะมี
ไม่ใช่อยู่ๆตัวอื่นตื่นขึ้นมานะ
มึงวิเลนทูเบอร์เขาตายแล้ว
ไม่ใช่ไอตัวใหญ่ไม่ใช่ไอตัวใหญ่ตัวนี้มันตื่นขึ้นมา
ไอกำลังทำสิ่งนี้เพื่อเราจะได้ไม่ต้องตาย
มินี่อยู่ไหนวะ
ถ้าเกิดไอตายนี่คือจบ
อ๋อ
เออ
กุญแจหายไปเลย
ที่ไหน
เอาพวกยูไม่ได้เหยียบศพกันอยู่เหรอ
ไม่อะ
ไม่
นี่
ลืม
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่ที่ที่อยู่ตายไง
ห้องไอมีศพเหรอห้องผมไม่เห็นบอกไอเลย
อยู่ที่ที่อยู่ตาน
ไอแนะนำเดินอ้อมเดินอ้อมใครสักคนหนึ่งล่อผีดิ
ผี
ไอล่อไม่ได้อะคือไอมีกุญแจ
เก็บ star เก็บ star แล้ววิ่งนะ
ตัวไหนอะตัวไหน ไหนนะ
เก็บ star แล้ววิ่งนะ
ตัวไหนไปนะ
นาลืออยู่เก็บ star แล้ววิ่งนะ
ให้เดินมาตรงนี้ก็ได้นี่
ตายไปไหนอะ
stamina มินี่อย่าเดินไปเด็ดขาดทั้งนั้นอยู่จะตายเออเดินมาฝั่งนี้มา เออ
แกนอยู่จะฐาน
ตกใจหมดไอ้ลูกปั้นเวน
เดี๋ยวนะไอไม่อยากตายแต่ไออยากเห็นพวกยูตายโฮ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 
นั่นตัวจริง
เราจะวิ่งแบบหลีกเลี่ยงผีแบบ 300%
Stamina ก่อน
ถึงแล้ว
ทาน
ลอยก่อนถ้าเกิดไอตายคือ
หรือ ขอให้
นารุหยุด อยู่วิ่งไปแล้วนะ
ตาย
ไปถึงหน้าบ้านแล้ว
หนึ่งอะทานตายยังอะ
ทานยังไม่ตาย
ยัง
ไอทานได้ตายบ้างยัง
ยังไอตายคนเดียวนะไอตาย
ยัง
เห็นไหมถ้าพวกยูไม่แต่ง
นารุกับไอตายคนเดียว ทานอยู่วิ่งไปเปิดประตูนะ
ไม่เกลียดแล้วไม่ใช่ ไม่ปันยูวิ่งไปรอดิ นินก็ได้
ตูตูตู ตู
ตัวไหนเป็นอะตัวไหนเป็นจริงอะ
ไม่มี
วิ่ง
วิ่งมา
ก็ทำให้คนอื่นหลอนโหเร็วกว่า
What is this ที่แขวนคอ
แขวน คอว่าแล้ว
Yes, I want to use this thing.
นี่ไงเขาให้ลงมาตรงนี้ เออ
คือต้อง
ขาหัก
God.
อย่าบอกนะมีหุ่นผู้เชี่ยนั่นอีกอะ
ไม่น่ามีหรอก
น่ามีแล้วนะจากที่ไอดูมา
มั้งนะ
ไอไม่เคยดูแต่จากที่
นี่ไงประตู
ประสบการณ์การเล่น จะมีกุญแจ
น่าจะมีพวกเชี่ยนั่นอีกอะอ๋อ
ไป
ไป
มันต้องมีแน่นอนแต่น่าจะยังไม่มี
อย่าเบียดกัน
รูปปั้นเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
โอ้
คนสุดท้ายเรื่อยๆทาน
เบียดเบียดไป
ไอเกลียดไอโรงแรมผีบ้า
เรื่อยๆใช้ได้
ไอเกลียดนะมิ
โรงแรมผี
อ่า
ไม่ได้อยู่นำหน่อยดิอยู่นำไปเลย
นนี่
จะบอกเลยว่าโรงแรมผีอันเนี้ยคือมันเป็นผีคานถ้าไม่ผิด
ใช่ โอ้ยเสียงเวน
ผีคานยังไงอ่ะ
โชคดีที่เปิดเสียงเบาแล้วนะ
นี่อะไรอ่ะ
This is all
นี่ไงอยู่อะ
นี่ไง
her doing, man. Who is she?
ไอคนที่ บอกว่า this game
Might ask. Well, I don't
แรม
is 10 out of 10
know either. I don't know is she? I'm sorry if you want it.
How is she you might ask
อันนี้คือสิ่งที่เธอทำหมดเลยเธอคืออะไรงั้นเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ฉันรู้คือ
Related to this I have heard about I
เธ อเป็นหนึ่งในสิ่งชั่วร้าย
Mimic people
มันเกี่ยวกับ
ต่อลิฟต์
ผีญี่ปุ่น
ไปทุกคนเข้าลิฟต์กัน
เขาบอกว่า
Eventually thought
เผลอกดอีกรอบนึงอีกแล้วไอชอบกดตลอดเลยขอโทษ
เคยเขาบอกว่าเคยลอง
ไอเข้าลิฟต์มาแล้วช่วยด้วย
พยายามออกแล้ว
ว่าพอเปิดลิฟต์มาเราตายกันแน่เลย
แสดงว่าเขาต้องตายหลายครั้ง เขาต้องตายหลายครั้งแล้ว
ลอยก่อนลอยก่อน
ไปเข้าลิฟต์กัน
เนี่ยไอรออยู่เนี่ย
ไม่ไอไปกดอีกแล้วไอไปกดอีกแล้ว I hate my life
เอออยู่คลิก คลิกไปเรื่อยๆเดี๋ยวยูก็เจอลิฟต์เอง
ยามินิ
รอไม่ได้อยู่ลอยก่อน
ก็มาดิ แป๊บนึงมันไม่มี map เหรอ
มีอะไรอ่ะ
โอ้ย god มันชอบทำอย่างเงี้ยไอเกลียด
อาจจะมีข้างหน้าก็ได้ปะ
finally god ไอเข้ามาได้สักทีไอชอบไปคุยกับมัดคอตอะไรนะเอ้าผู้ยูหาย
มา
บันโจ sound .exe
Told you to wait for me what the hell ไหนผีคลานอยากเห็นผีคลาน
น่าจะด่านหน้า
อ๋อไม่ใช่ด่านนี้หรอ
โอ้บันโจเกลืออยู่ฝั่งนู้น
ไม่รู้ได้ไง
เราไปฝั่งนี้
ไอ้มันเจอเกิน
เว้ยแต่ฟักฝั่งนี้ทางตัน เราต้องไปฝั่งบันโจเกลือ
ไอมีความรู้สึกว่าต่อไปอะถ้าเราไอมีความรู้สึกว่าต่อไปถ้าเราเจอผู้หญิงคนนั้นเราไม่ควรมองเราควรจะมองแบบลงหรือขึ้น
อันยูแหละมาก
ชิงชิงฮังจีฮังจี
อุ้ยเชี่ยน่า
อุ้ย
ชิงเชียงปิ้ง
กลัว
น่ากลัวมากเลย
ตัวโมกูตุงกังกิ้งติ้งตุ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 งตี
ไอ้แก่
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ที่โชเจียน
ปุ้งปุ้งปุ้งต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 ุ้งนาเรือระวังตายปุ้ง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 
สุดมาก
เพราะว่าเราไม่ควรมองหรือเปล่าเราไม่ควรมองหรือเปล่า
ปุ้ง
ลิฟต์กับลิฟต์
แล้วเราอาจจะไม่ตายนะ
อ่ะทุก
กับลิฟต์เลย
บอกว่า
คนไปเลย
เพราะว่าคำที่มันพูดบอกว่า if you see her it's already too late
นี่ไงไปเร็วทุกคน
เพราะว่าถ้ายูเห็นคนนั้นน่ะแปลว่าน่าจะสายไปแล้ว
เขาหมายถึงถ้าเกิด ถ้าเกิด
มันเดินไปฝั่งนู้นแล้ว
เธอเห็นคุณ
มันเดิน
เขา
แล้ว
เธอน่าจะ
ไอ้นาลึยูชอบโชว์อะ
อาฆาตคุณอยู่
เร็วรีบวิ่งรีบวิ่ง
เนี่ยมันเดินมาแล้ว
อ่ะ ตูด ติดตูดเรามาเลยเมื่อกี้ เรา speedrun เลยทุกคน
ไม่มันไปเล่นฝั่งนู้นแล้วของมันแล้ว
วิ่งติดตูด
พวกยูหายไปไหนอะ
ยูวิ่งมา
ไปวิ่ง
speedrun ละ
เลยยูวิ่งมาเลย
ทำไมพวกยูวิ่งกันตลอดเลยวะ
เรา
ใช่ไง
แค่คนเดียวไม่ได้ที่วิ่ง ไอ้ก็เพิ่งเห็น stamina พวกยูวิ่งเยอะมาก
ไม่วิ่งก็โดนผีฆ่าไง ที่ลิฟต์เนี่ย
ว่าผู้หญิงคนไม่ได้ตามเรามาสักหน่อย
ไปขึ้นลิฟต์ Oh my god you freaking sound
โดน easy
นี่ไง map
เปิดเสียง
แห่งความตาล
คือความตาม
มีผีคลานใช่ปะ
ด่านเนี่ยพิมพ์ผีคลาน นี่ไง map แห่งความตาล
เราทำอะไรอยู่
เมื่อไหร่มึงจะมาวะแบบผี
พร้อมนะทุกคน
ไอหลบอยู่ในลิฟต์อะไปละ
แนะนำไม่ค่อยๆเดิน
เดินตรงไป
ผ่านแอมบูชเขียวแล้ว
ต้นไม้อยู่ในนี้ไอ้ก็งงแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้นะจ๊ะ
เลยขอให้อยู่ตามคนแรกเลย
ตรงนี้
ชื่อน้องซีดอะไรน้องซัด
อืม ดับไปนี่คือมองไม่เห็นเลยอะ
เอพีซีดอะไรน้องซัด
ทางแยกตรงนี้เราต้องมาฝั่งเราต้องไปฝั่งนี้
ไม่เราห้ามไปฝั่งเราต้องมา
ซีดซัดเกมมิ่ง
ฝั่งนี้ไม่มีผี
มันคือเราตายเหรอ
นี่
ไม่รู้
แล้วเราก็เดินตรงยาวได้เลยปัน
ไม่อยู่ลองแล้วล่ะ
ใช่ตรงยาวตรงยาวจ้ะ
ถ่ายรูปไว้ด้วยเหรอนะลึ
ไม่ทาเลย
ทำไมต้องนำอีกแล้ววะ
ใช่อยู่ต้องนำ
ไอ้นำหงพวกยูเลยโดนซับสแกนไปรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ตายอยู่แล้วปัน
อ๋
เฮ้ย
ไม่ค่อยชอบนำเท่าไหร่อะ
อ
อย่าเน็ตหลุดนะถ้ายูเน็ตหลุดเมื่อไหร่นะปันไอจะไม่เล่นกับยูอีกแล้ว
ก็ขอภาวนาว่าจะไม่เน็ตหลุดเลยนะ
พูดอะไรไหมอ่ะให้นำก็ได้อะ
ไปเดินเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาทาน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
พุ่ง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 เพีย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 ง
เมื่อกี้เจอพี่สวยกระโด
พุ่ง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  บูมบูมบูมบิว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 
อยู่
บิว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 
ตัวอะไรคานมาอยู่ข้างหลังเราอะ อยู่ไหน
เสียงคลาน
ไม่ทานข้างหลัง
การตายปะเนี่ย
อุ้ยเชี่ย ไอเห็นมันอ่ะ มันตามพวกยูไปอ่ะ
ว้าวว้าว
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันตามพวกนั้นไปแล้วทานมันตามเรามาแล้ว
ไอหลงแล้วนะอยู่ตรงไหนวะนะ
อยู่ไหนอะ
ทานมันตามหลังพวกเรา
เมื่อกี้ผีอยู่หลังไอเลยอะ ผีคานด้วยเอ้ยแต่ไม่ได้น่ากลัว
เอามินี่
ผีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรที่ออกมาจากทีวีอะ
เออผีจวน
ผีเดินเร็วมากอะ
คลานเร็วมากมากกว่า
รู้สึกเหมือนไอเห็นผีอยู่ข้างหน้า
Get away from me! Get away!
ไอตาลอีกแล้ว
คิดว่าถ้าเราไปตรงกลางคือผิดอะ
แต่มันก็ไม่มีทางอื่นยกเว้นตรงกลางเลย
ไม่ควรไปทาน
ต้องดูใหม่คิดว่าแผนที่อยู่ผิดแน่
นี่
แผนที่เอไม่ผิด เชื่อมัน
ที่นี่พวกเราอยู่ข้างหลัง
ไหน
พวกอยู่ไหนกันเนี่ย
หลังอยู่อะเนี่ย อุ้ยเชี่ยไอหลอนมินนี่แทนผีแล้วเนี่ย
มินนี่ warp ได้
ไปทางนี้ใช่ไหม ตรงกลาง
ไม่รู้
ว่าผีมันโผล่ออกมา
ไอจำ map ไม่ได้แล้ว
ว่าจะไปนาน
พวกอยู่ไหนกันนะ
ปันอยู่ส่ง
ไอ้ปันปันปันข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายเมื่อกี้อยู่
map มาดิ
ฝั่งซ้าย
เดี๋ยวเนี่ย
อ่ะ
ข้างซ้ายข้างหลัง
ตายแน่ปันไอ้บอกเลย
โอเคโอเค เราเดินมาฝั่งนี้ได้ เราเดินมาฝั่งนี้
เอ้าไอ้เพิ่งกลับมาจากฝั่งนี้
ทางหลอกอะ
ถูกถูกถูกมาฝั่งนี้
อยู่แน่ใจเหรอ
แน่ใจจ้ะ
เพิ่งกลับมาจากฝั่ง
พุ่งไปสุดใจ
ขอ
จนถึงทางแยก ตรงไป
ปันก็ตาน
จนถึงทางแยกเลี้ยวขวา
ไม่แปลกใจ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ทานน่าจะเป็นคนเดียวที่ยังไม่
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อ
เลี้ยวซ้าย
แป๊บนึงทานอยู่น่าจะเป็นคนเดียว
เลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อวะ
ไอ้โชคดี
น่าจะเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้โดน jump scare ปะ
ไอ้รู้ว่า jump scare ยังไง
แป๊บหนึ่งนะ
แต่ไม่ได้ตาย
ตรงไป เอ้ย ไม่ไม่ฝั่งนี้ เอ้ยแป๊บหนึ่ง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 
แยกกันไหม
อะไรของยูเนี่ยปัน
ไอ้งงไอ้งงใจเย็น
จะโทษอยู่
แบบนี้ แป๊บหนึ่ง what the fuck งงอะ
คือส่งแผนที่มาให้
มันมาแล้ว
เดี๋ยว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 
ตึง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 
ผิดทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ไป
เจอแล้ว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  ทานอยู่ไหน
อัน อัน
ทาน
ที่ไหนเนี่ย
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมที่เราเจอกันนะทาน อ่ะ
เนี่ย
นี่ทาน
เดินมาเดินมาเดินมา
โอ้แหลกแหลกแหลก
ปุ้ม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 
ไอ้มีความรู้สึกผีอาจจะอยู่ในแนวนี้ก็ได้มั้ง
ปุ้ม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 
แต่จำได้ว่าผี มันเข้าประตูนี่
Bro, what the fuck?
ปัน ดูพาเรามาหลงมาเนี่ย
อัน not again
มันมาแล้วตรงนั้นอ่ะ ปัน
โอ้
มันตามไปนี่
ตามไปนี่แล้วตามไปนี่
ว่า
มินนี่อยู่วิ่งให้สุดใจ
วิ่ง
นี่แต่ว่าคือไอต้องใหม่ตั้งแต่แรกเหรอวะ
ใช่อยู่ตรง
ไม่อยู่ต้องเดินใหม่ตั้งแต่แรกอยู่ต้องจำแบบ ทางนี้ทางตาล
Are you kidding me? ไอไม่รู้ว่าตรงไหนอ่ะ
อันก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ลองถ่ายภาพแมปแล้วอยู่วิ่งมา อยู่ไหน กันวะเนี่ยทาน
I don't know. I don't know. I'm not kidding,
ไม่น่าใช่ทางนี้วะ
bro. ไอไม่รู้
อัน
เอ้ dude อยู่ไป
อันนี้อย่าตามไอมาไอมั่วแล้วนะไม่รู้
ไอไม่รู้ ไม่อ่านแผนที่ไม่เป็นอ่ะ
เรากำลังจะตานกันหมดไป
อ่านแผนที่
อยู่ส่งแมปมาง่ายกว่าปันเดี๋ยวไอพาไป เอง
I don't know how to read. I'm too
อ่ะเจอแล้ว
เจอแล้วเยส
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งรอมินี่
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
I am so having difficulty reading
มินนี่ได้ช่วยอยู่เอง
เฮ้ยทำไงอ่ะอ้าว
chapter 1-3เอ้ามินนี่โอเคมีคนหนึ่ง
ตัวที่
warp หมดเลย
อ๋อ ไอเข้าไปก็วาร์ปคน
อ๋อถ้าเกิดคนหนึ่งไปได้
You ventured into the unknown. You managed to escape the hotel and the Xing Xiang Hong Ji.
คือที่จะห้องน้ำเหรอ
ชินเชียงงานที่
อ๋อไอ get แล้วถ้าคนหนึ่งเข้า
Or so you thought. แล้วคุณก็คิดว่า
chapter 2อาจจะขนาดนั้น
อะไรนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
จบแล้วมั้ง
มีความรู้สึกว่า it doesn't end yet.
จบแล้ว
เชียงอาที่เชียง
แดงๆอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อาที่นัว
ฉันอยู่
ก็
แดงไหม
ที่ไหนเนี่ย
เดินไม่ได้เอ้ยเดินได้
วิ่งไม่ได้ด้วย เจอผีอาจจะวิ่ง
โอ้ fuck โอ้ อะไร
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เสียง
The Imperial
เดอะอิมเปอเรียลเป
Place มันแค่บอกเฉยๆว่าที่ไหน
พาเล พาเลพาเลตมินี่ไม่ใช่เพส
The Imperial End of Chapter 1 แดบ โคตรเก่งครับ
เดอะ
Yes
ตายไป 2 รอบ
อิมเปีย
ทับอีแดนดิ
ตายไปหนึ่ง jump scare หนึ่งตายหนึ่ง
อ่ะไม่เคยอ่ะไม่ตาย
เออ
คือทานดีสุดแล้วทาน you're the best player.
ไอจูเก่ง
ฟาสเป็นงานในที่สุดก็เสร็จแล้ว
End of chapter 1 เอ้าแล้วเรากลับไม่ได้
โอเค Celebration
ใช่ปันเออ มัน chapter 2สงสัยจะอยู่ในล็อบบี้อะ
อ๋อโอเค โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะครับ คลิปนี้จะไม่ได้กรี๊ดมากเพราะว่าเสียงไม่มีนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้ตุ้งใช่อะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าพวกคุณเล่นกับเพื่อนเกมนี้จะไม่ได้หลอนขนาดนั้นเลย นะครับผม
ถ้าเล่นด้วยตัวเองอ่ะ
แต่เล่นด้วยตัวเองก็อย่าเล่นเลยนะครับ
เล่นเลย
<laughs> อย่าเล่นเลยเล่นตัวเองเลย
ถ้าเล่นด้วยตัวเองก็โคตรหลอนอ่ะ
ชอบนี่ ก็เล่นได้
เออนั่นแหละครับผมก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ